สวัสดีครับ คลิปนี้มีแบตเตอรี่ใหม่จาก XTAR มารีวิวให้ชมนะครับ พร้อมทั้งทดสอบให้ชมด้วย ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เอ เอ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เอ เอ CLR สี่พันสามร้อย เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายไฟได้แรง สองจุดห้า แอมป์นะครับ เป็นรุ่นพิเศษของเขา ประจุที่สามารถเก็บได้ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ ในกล่องนี้มี สี่ ก้อนนะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ จุดเด่นๆก็คือเขาสามารถจ่ายที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ คงที่ได้ แล้วก็จ่ายได้แรงนะครับ สองจุดห้า แอมป์ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะเตือนได้ตอนแบตเตอรี่ต่ำนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะแจ้งยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนาน อันนี้ตามสเปคนะครับ สังเกตดูตรงนี้ Fast Charge สองจุดหก ชั่วโมง ด้วยเครื่องที่เป็น XTAR L โฟร์ Pro นะครับ XTAR L โฟร์ ธรรมดาก็ได้นะ ตัวนี้สามารถที่จะชาร์จได้เร็วดี แล้วก็สามารถใช้งานได้ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ แล้วก็ไม่มี Memory Effect ก็คือเวลาที่เรามีใช้งานแบตเตอรี่ที่ไม่เสถียรไม่นิ่งเนี่ย เขาจะมีผลกับ Memory นะครับ เขาว่าอย่างนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆ เขาบอกว่ารักโลกด้วย แล้วก็มี Multiple Protection ก็คือมีระบบป้องกันหลายชั้นหลายแบบนะครับ ข้อมูลของเขาก็ตามนี้ครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เอ เอ CLR สี่พันสามร้อย นะครับ มีระบบ Protect ด้วย หนึ่งจุดห้า โวลต์ Constant แล้วก็ Linear นะครับ จุดเด่นก็คือเขาสามารถจ่ายคงที่ที่ สองจุดห้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ ถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็ประจุที่เก็บได้สูงสุดคือ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อาวคลิปนี้ก็จะมาทดสอบด้วยเครื่อง แซด บี สอง แอล สาม ให้ชมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตให้เต็มก่อน แล้วก็จะทดสอบคลายประจุนะครับ ว่าเขาสามารถจ่ายได้คงที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็มาแบบนี้เลยครับ แบตเตอรี่จะเป็นสีออกน้ำเงินบางๆ น้ำเงินฟ้าๆหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นน้ำเงินเข้มนะ XTAR แล้วก็รุ่นนะครับ Constant High Power ถือว่าฟังก์ชันเหลือล้นมาก Made in China XTAR นะครับ Rechargeable Lithium Ion Battery นี่ครับ สเปคเขา สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ ก็ตามนี้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เอ เอ CLR สี่พันสามร้อย สำหรับเครื่องที่ใช้ประจุแรง ดึงแรง ดึงเยอะนะครับ ก็ต้องใช้รุ่นนี้ เขาเป็นรุ่นพิเศษ ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้รุ่นพวกนี้หรอกครับ เราก็ใช้ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดที่ดึงกระแสแรงนะครับ เช่นรถบังคับหรืออย่างอื่นที่แรงกว่านี้ก็ตัวนี้แหละครับ ถือว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ผมจะชาร์จประจุให้เต็มก่อนก่อนที่จะเอาไปทดสอบด้วยเครื่อง แซด บี สอง แอล สาม นะครับ จะชาร์จด้วย XTAR L โฟร์ Pro ซึ่งรุ่นนี้สามารถที่จะคลายประจุได้ สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ ซ่อมแบตเตอรี่ที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ก็ได้นะครับ สามารถใช้งานได้ดี ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของเขานะ ผมจะชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ ลักษณะของเขาก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ตรงหัว เข้าใจว่ากรณีที่แบตจะหมดเนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้นหรือกระพริบอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นฟังก์ชันที่เขาเขียนไว้นะ คงต้องมาดูอีกทีนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาออกแบบได้สวยดี ผมรู้สึกชอบตรงที่มีไฟตรงนี้บอกสถานะว่าชาร์จอยู่นี่แหละครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ลงรายละเอียดดี แบตก็เล็กๆแล้วออกแบบมาแบบนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ สังเกตดูตอนนี้อยู่ที่โหมด refresh นะครับ ผมก็จำเป็นต้องเปลี่ยนโหมดนิดนึง เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า refresh นะครับ กดค้างที่ปุ่ม จะเป็นการเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดชาร์จธรรมดาเพื่อให้เต็ม แล้วเดี๋ยวผมจะไปทดสอบคายประจุอีกทีนึงด้วย แซด บี สอง แอล สาม นะครับ ตอนนี้ก็รอให้แบตเต็มนะครับ เครื่องนี้ก็ดีมากเลยนะ XTAR L โฟร์ นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกัน กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แบตทั้ง สี่ ก้อนใช้เวลาแป๊บเดียวก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ประจุสูงสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบด้วย แซด บี สอง แอล สาม กัน เชื่อมต่อกับตัววงจร แซด บี สอง แอล สาม นะครับ สังเกตดู ตอนนี้เท่าที่วัดโวลต์ดูก็แรงดีนะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดห้าสาม หมดเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ ถือว่าโวลต์มาเต็ม เดี๋ยวผมจะตั้งให้เขาจ่ายประจุให้หลอดไฟนะครับ ก็จะตั้งไว้ให้ตัดไฟที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็โอเคแบบนี้นะครับ ปล่อยให้เขาตัดไฟจริงๆอาจจะไม่ถึงนะ ก็ทั้งหมดตามนี้นะครับ เขาจะเริ่มจ่ายไฟไปเรื่อยๆ สังเกตดูการจ่ายไฟก็ค่อนข้างแรงดีนะครับ แต่จริงๆแล้วอยู่ที่หลอดไฟ หลอดไฟกินไฟประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ หรือ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ ก็ปล่อยให้เขาดึงไฟไปเรื่อยๆ สังเกตดูโวลต์ตกค่อมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะครับ จ่ายที่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ ถือว่าโอเคครับ มาดูกันว่าเขาจะจ่ายกระแสได้เต็มหรือเปล่านะครับ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อาวที่เขาเขียนไว้ที่แต่ละก้อนนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ทั้งคืน คิดว่าก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งตอนเช้านะครับ หลังจากผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ผมให้จ่ายไฟให้หลอดไฟตรงนี้นะ เขาจ่ายไฟจนตัดแล้วนะครับ มาดูประจุนิดนึง ตอนนี้เขาวัดประจุได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ ก้อนที่สอง สองพันเก้าร้อยสามสิบหก ก้อนที่สาม สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ก้อนที่สี่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โดยรวมค่าเฉลี่ยเท่าที่เห็นก็เกือบประมาณ สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อย นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ เป็นแบตเตอรี่ขนาด สอง เอ ที่จ่ายไฟได้แรง แล้วก็จ่ายประจุได้เยอะนะครับ ก็เอามาแนะนำประมาณนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อในร้านค้าได้เลยนะครับ อยู่ในแพลตฟอร์มรอส่วนลดก็จะได้ราคาถูกลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างเสถียรนะ ผมใช้แบตเตอรี่แล้วก็เครื่องชาร์จของเขาหลายรุ่นเลยนะครับ สามารถที่จะค้นหาได้ในช่องไอทีประจำบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแนะนำเอามาทดสอบให้ชม ยืนยันว่า XTAR ทำได้ดี แล้วก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ